สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel จ้า หลอยมาบ้านพี่น้องจ้าเบิ่งดูผู้ใด นู่น พอดีเตทำความสะอาดอยู่หลังร้านจ้ากับต้าวลูกตาล คันนี้ลูกตาลขึ้นมาถึงร้านกาก่อนร้านกาแฟก่อนเตือน บ่ได้ยินเสียงรถจ้า พ่อหมอดแวะมาบ้านเด้อค่ะ
หนูนึกว่าใครมาบ้าน
หนูนึกว่าใครมาบ้านนะ
หนูหันไปก็เจอพ่อ
สวัสดีค่ะกันเลย
หนูกินแก้วมังกรพ่อซื้อผลไม้มาฝาก
พ่อซื้อผลไม้มาฝากค่ะ มี อันนี้เอียงเกาะเขาเอื่นยังบ่พี่น้องเขายังบ่รู้จักกันละ นี่ มะปราง ล้างแล้วค่ะ
ล้างมือหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ ข้างหลังเลยนะลูก นู่น เราไม่ได้บอกเลยจ้าพี่น้องว่าเราสิมา
พ่อไม่ได้โทรมาหา
พ่อโทรมาแล้วก็ไม่ได้บอกว่าพ่อจะกลับมาค่ะ
พ่อแกล้งเราแต่พ่อคิดถึงเราหรือเปล่า
พ่อแกล้งเรา
พ่อคิดถึงเราหรือเปล่าพ่อเลยมาหา
ใช่พ่อคิดถึงหนูลูก300กว่ากิโลค่ะจากงานเมื่อคืนนี่ กลับมาถึงบ้าน เพิ่งจอดรถเมื่อกี้นะคะพี่น้องเพิ่งจอดรถเมื่อกี้ นู่นมาหอดกับรอต้นไม้ยังไม่ทันได้นอนเด้บอกว่าให้ ไปเปิดแอร์นอน พักผ่อน จังค่อยย่างเลาะก็ได้ดอกต้นไม้พี่น้อง ก็บ่ฟังพี่น้องจ๋า เลาะคือเก่า โอ้ยฮ้อนหลาย ไหม้เบิดเสื้อแขนยาวบ่ได้ใส่ เฮ็ดงานตากแดดเมื่อกี้นะจ๊ะพี่น้องตัดหญ้าเสร็จเมื่อกี้ จังได๋ค่อย ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อาจจะบ่เรียบร้อยเนาะเพราะว่าเป็นกรรไกรอัน นั้นไหมจ๊ะกรรไกรตัดหญ้าแบบรุ่นเก่านะจ๊ะ เครื่องตัดหญ้าตัวมันพัง พูดมาหอดกับย่างเลาะแล้วค่ะ อยู่กับรถเฮียธนพัฒน์มาเมื่อเช้านี้ให้พี่มิ้วเอา ไปเติมน้ำมันไว้ให้เราอยู่พี่น้อง อากาศมื้อนี้ก็ร้อนจ้ะ นี่เพิ่งมีลมมา นิดหน่อย แดดเปรี้ยงๆเลยนะพี่น้องเอ้ยแต่เฮ็ดงานตากแดด เมื่อคืนนี้ลมก็มาอีกด้วยนะมึงดูละพอ มันก็บ่โฟกัสพี่น้องโอ้หล่นเต็มพื้นอยู่นั่นแม่นบักม่วงเลยจ้ะพี่น้องบักม่วงหล่น เฮาคือบ่โฟกัส ไปย่างไปเบิ่งพ่อหมอดแล้วเฮ็ดอีหยัง โอ้ยฮ้อนหลาย ฮ้อนหลายฮ้อนหลาย ขนาดต้นไม้ กลางทุ่งนามีต้นไม้ด้วยนะพี่น้องจ๋าก็ยังฮ้อนขนาดนี้ เราคิดว่าผู้เพิ่นเฮ็ดงานตากแดด สิจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ แดดแฮงคักหลาย โอ้ยเสียงเตยหายใจฮ้อนทั้งฮ้อนทั้งเมื่อย หญ้าตัวนี้ก็ขึ้นอีกแล้วพี่น้องฝนตกมาบางใดก็ได้ พักผ่อนหน่อยไปนอนไป
บ่ทันได้นอน
บ่ทันนอนเด้อพี่น้องมาฮอดบ้านก็ได้ หมอก็จอดรถเมื่อกี้นะจ๊ะ ให้ไปพักผ่อนไปนอนไปคุณ
ตาล
นอนอิ่มๆเจ้าค่อยย่างมาย่างเลาะต้นไม้เจ้า มะม่วงต้นนี้บ่รู้ว่าสิเหลือจักหมากพี่น้องเบิ่ง อุ้ยหล่นหลายคือกันต้นนี้แหม ป๊าด คือหล่นหลายแท้ล่ะคุณบักม่วงแหม ลงมามื้อวานมื้อก่อนนี่แล้วอีกอะ โอ้ หล่นบักหลายเลยพ่อ
เที่ยว ไปเที่ยวนี่ล่ะไป หากินของทั่วทีปทั่วแดนเด้
บักม่วงพี่น้องจ๋ากำลังใหญ่ โอ้ยเบิ่ง หล่นเต็มดิน กระพองกัน เพิ่นมักสาว คุณ มักสาวแต่บ่กล้าไปหาเขา มักผู้สาวได้แต่ง้อยเบิ่ง ห่วยสิบ่ได้เฮ็ดพริกน้ำปลาหวานมากินซะบ่เนี่ยพี่น้อง คือเป็นตาแซ่บแท้ ทางนี้ก็หล่นหลาย ว่ะ โอ้ย เต็มพื้นอยู่พี่น้อง มื้อนี้พ่อมอดแวะมาบ้านเด้อจ้า มาฮอดบ้านแล้ว ให้เลาไปพักผ่อนพี่น้อง แล้วตอนนี้เตยฮ้อนแฮง ตรงพัดลมจักบาทก่อนพี่น้อง ฮ้อนหลาย ฮ้อนหลาย ไปเปิดแอร์ให้พ่อไป ไปนอนกับพ่อไป
ใช่ อันนี้ ร้านกาแฟนี่
เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง ทำไมกันพี่น้องเอ้ย ฮ้อนหลาย โอ้ย เฮ็ดอึ้งตึงอยู่ เอามานั่งนี่ค่อยถือพัดลม ค่อยเย็น ทางนี้ ทางนี้ กินข้าวหรือยังเนี่ย ข้าวก็ยังไม่ได้กิน บอกไปนอนก็บ่ทันได้ไปนอนอยู่พี่น้อง มึงดู นั่งตรงพัดลมนำเสยอยู่ จักสิได้หยังสู่กันกินบ่บัดทีเนี่ย ลูกตาลเอาน้ำให้พ่อหน่อยลูก น้ำให้พ่อกินด้วยค่ะ
เดินทางไกลมาก ทีแรกก็ว่าสิบ่มาแล้วล่ะ
โอ้ย ลูกสาวเปิดแล้ว ทีแรกว่าสิบ่มา บ่เห็นโทรมาบอกเนาะว่าสิมาบ่มา
<laughs>
บ่โทรมาบอกว่าสิมาเด้อพี่น้อง แล้วหลอยมาอีกแล้ว
แม่ขอยืมกรรไกรตัดอันนี้ได้ไหม
ได้นี่ กรรไกรดำๆ วางอย่างนี้ลูก เอาลงมาพี่เร็ว
อุ้ย ตัดอันนั้น ตัดแบบที่มันแบบไม่สุดเม็ด
อ๋อ
กรรไกรอยู่ไหน
เดี๋ยวอยู่ข้างบน เนี่ยอยู่ตรงนี้ไหม อยู่หม่องแก้วนี่ไหมลูก อยู่หม่องไอแพดอีหลานวางอยู่นี่ไหม สีดำๆ
แหม ออกมาเลย
ไปขุดใต้นี่เป็นหลุมเบิด ส่องเบิ่ง เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า จั่งค่อยพบกันคลิปใหม่เนาะจ้าเนาะ อยู่ดีสบายสุขสุขคนจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพี่น้องครับ